สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบีมรถมือสองนะครับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะฮะผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะฮะผมอยู่ที่เพชรยนต์นะฮะสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันคันนี้นะครับเป็นรถบ้าน turn เข้ามานะครับนะถ้าย้อนกลับไปในยุคประมาณ หนึ่งเก้าเก้าสอง นะฮะโฉมนี้ถือว่าทีเด็ดเลยนะฮะนะครับใครขับรุ่นนี้เนี่ยถือว่าตอนนั้นเนี่ยมีอันจะกินเลยนะนะครับ Honda Accord นะฮะโฉมเรียกว่าตาเพชรนะแต่เจ้าของเดิมเนี่ยไปใส่ในโฉมในในไฟเอ่อเขาเรียกว่าโปรเจคเตอร์เลยนะนะครับเจ้าของเดิมใส่โปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังคงเป็นความ ตาเพชรอยู่นะนะครับแล้วก็ด้านล่างนะฮะมีเขาเรียกว่าไฟเลี้ยวไฟขอทางนะครับซึ่งเป็นไฟสีม่วงนะนะครับคันนี้ยังคงความเป็นเอกลักษณ์เดิมๆยังมีอยู่นะกลิ่นอายของความเป็นตาเพชรนะฮะยังอยู่นะนะครับรุ่นนี้เนี่ยคันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียร์ออโต้นะฮะสองของเดิมของมันคือเอ่อชื่อเรียก สองจุดศูนย์ อี เอ็กซ์ ไอ นะนะครับเครื่องเดิมคือ สองจุดศูนย์ แต่คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมนะฮะซึ่ง turn รถเข้ามานะครับเปลี่ยนเป็นเครื่องตัว เอฟ ยี่สิบสอง นะฮะ F ฟินแลนด์นั่นแหละนะครับ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับซึ่งอัตราเร่งดีกว่าเดิมเยอะนะครับนะฮะใครที่อยู่สายซิ่งนะฮะนะครับสายแต่งรถนะฮะรู้จักเครื่องตัวนี้เลยนะในสายของ Honda นะครับนะในสาย H แล้วกันนะฮะนะครับถ้าวาง เอช ยี่สิบสอง มาเนี่ยโอ้โหคันนี้เนี่ยนะครับน่าจะดีมากเลยนะแต่ของเดิมของเดิมเนี่ยเป็นตัวธรรมดา สองจุดศูนย์ นะครับตัวนั้นนะอัตราเร่งอาจจะไม่ดีเท่านี้นะแต่คันนี้เนี่ยเปลี่ยนเครื่องมาใหม่แล้วเป็น เอฟ ยี่สิบสอง แล้วก็อัตราเร่งดีกว่าเดิมนะฮะนะครับ ของเดิมยังคงมีอยู่นะฮะนะครับนอกนั้นก็มีการปรับแต่งในเรื่องของเอ่อความสวยความงามนะฮะ accessory เข้าไปบ้างมีจอ Android นะฮะเจ้าของเดิมใส่เข้าไปแล้วนะครับนะตามยุคตามสมัยนะมีลำโพงที่เป็นซับวูเฟอร์ด้านหลังนะฮะใส่มาให้ด้วยนะครับนะล้อแม็กนะฮะนี่เจ้าของเดิมก็ใส่เพิ่มขึ้นมานะครับรถยังไม่ได้ล้างนะฮะนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะฮะนะอยู่ในสภาพนี้เลยสีจะเป็นออกเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะฮะออกม่วงนิดๆนะครับไม่ม่วงแหละนะฮะน้ำเงินเข้มเลยนะครับเป็นน้ำเงินเข้มแล้วกันนะนะครับล้อเป็นล้อดำนะฮะนะครับแล้วก็ยางเดี๋ยวผมดูยางก่อนนะยางรู้สึกจะเป็นปี อ่ายางเป็นโอตานินะนะครับสองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า สิบหกนะฮะนะครับปีเดี๋ยวดูปีก่อน นะมองไม่เห็นปีพี่ <laughs> มองไม่เห็นปีนะนะครับเดี๋ยวแจ้งอีกทีแล้วกัน เนี่ยจำปีไม่ได้นะแต่ลึกอยู่นะดอกยังลึกอยู่นะครับเข้าใจว่าน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมานะครับกระจกเดิมนะฮะใส่ฟิล์มเรียบร้อยฟิล์มเรียบร้อยฟิล์มน่าจะเข้มหน่อยน่าจะประมาณแปดสิบนะครับเปลี่ยนไฟที่เป็นในส่วนของโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะฮะแล้วก็ใส่ไฟด้านหลังซึ่งเป็นไฟโดนัทนี่นะด้านหลังมานะครับนี่นะรุ่นเดิมของเขาคือ Accord นะฮะนะครับ Accord อี เอ็กซ์ ไอ พี่นะครับ Accord อี เอ็กซ์ ไอ พี่นะครับนี่สวยมากนะแล้วก็มีใส่ตัวสปอยเลอร์ด้านท้ายขึ้นมาอีกนะครับคันนี้ค่อนข้างโอเคนะนะครับสำหรับสาย H นะครับหรือว่าสาย Honda นะฮะใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับมาดูที่นี่ก่อนนะราคาดีนะนะครับ ห้าแสน ไม่ใช่สิ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับโฉมตาเพชรนะภาษีพรบนะฮะกรกฎาคมหกเก้านะครับเดี๋ยวยาวไปเลยนะฮะสภาพเดิมจริงๆคันนี้นะใครหารุ่นนี้อยู่นะมาดูที่นี่ก่อนเบาะยังเป็นเบาะผ้าเดิมนะฮะได้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ นี่ออกห้างตอนนั้นได้ประมาณ แปดเก้าแสนนะฮะนะครับ แปดเก้าแสน นี่สภาพนี้เดี๋ยวผมเปิด ประตูออกก่อน นะครับเดี๋ยวได้เห็นแสงกัน นะห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่สดเท่านั้นนะนะครับรถยังขับได้ดีนะช่วงล่างโอเคเลยนะสำหรับ Honda Accord นะนะครับแผงประตูนะกระจกลงไฟฟ้านะครับยังใช้งานได้ปกตินะ นะครับนี่สภาพเดิมนะขายตามสภาพนะครับเรือนไมล์แบบนี้เลยพี่ Honda นะฮะ นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้นะฮะ เครื่อง เอฟ ยี่สิบสอง นะ แอร์เย็นเพียงพอพี่ด้านบนหลังคาสวยนะครับได้เป็นเบาะผ้า นะเบาะปรับมือนะฮะ นี่ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังโอเคอยู่นะนะครับด้านหลังโอเคอยู่ใส่ลำโพงลำโพงมาให้เรียบร้อยนะฮะนี่ นะกระหึ่มนะผมบอกเลยกระหึ่มกันนี้นะครับเฉพาะเครื่องก็คุ้มแล้วนะนะครับเลขไมล์อยู่เอ่อผมไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อน นะฮะเลขไมล์หลักแสนนะสามแสนกว่านะครับเลขไมล์น่าสามแสนกว่าพี่นะฮะรถอายุขนาดนี้ปุ๊บ นี่ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะฮะ สภาพเดิมๆนะฮะนะครับแล้วก็ใส่จอ Android มาให้ นะแอร์นะครับ นี่เปิดแอร์แล้วนะ นะครับ ภายในก็เดิมๆนะยังคงความเดิมของความเป็น Honda Accord อยู่นะนะครับแจ้งเตือนประตูเปิดนะฮะแล้วก็เบรกมือนะฮะดึงเบรกมือนะครับตรงนี้ไฟน่าจะไม่หายนะแอร์เย็นพี่บอกเลยว่าแอร์เย็นนะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันแล้วก็ด้านท้ายกันนะฮะ มาครับปุ๊บ มาฮะห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู มา ไฟหน้านะจะเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะครับ ไม่ติดหนึ่งข้างนะเดี๋ยวดูแลให้นะครับเดี๋ยวซ่อมให้นะครับอ่ะให้ดูประมาณนี้นะครับ ตามสภาพนะฮะนะครับตามสภาพพี่ พี่ นี่คือห้องเครื่องนะ วี เทค ใหญ่นะ นะครับ เอฟ ยี่สิบสอง นะฮะคันนี้ เอฟ ยี่สิบสอง นะลูกค้าเดิมวางเครื่องมาใหม่นะ นะครับ ทนทนอยู่แล้วนะสำหรับเครื่องเอ่อตัวนี้นะครับนะ เครื่องแล้วก็ทางเกียร์นะฮะให้มาครบชุดเลย นะสายซิ่งห้ามพลาดนะคันนี้นะครับ เอาไปต่อยอดกันได้เลยนะสำหรับตัวตาเพชรนะฮะด้านท้ายฮะสปอยเลอร์ด้านหลังแล้วก็ไฟ นะฮะไฟอ่ะดูด้านท้ายหน่อย นี่ซับวูเฟอร์ใหญ่เลยพี่ นะครับน่าจะสิบสองนิ้วเลย ใหญ่อยู่นะ นะครับกระหึ่มนะผมบอกเลยคันนี้นะครับ อ่ะใครหารุ่นนี้อยู่นะหรือว่าสะดวกที่จะ ขับเน้นใช้งานทั่วไปนะนะครับ Honda Accord ตาเพชรนะผมว่าตอบโจทย์ นะฮะฝาก เอฟ ยี่สิบสอง มาแล้วก็ มีเครื่องเสียงจอย Android นะครับกับราคาที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขายตามสภาพนะฮะนะครับขายตามสภาพเล่มพร้อมพร้อมโอนให้เลยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับพร้อมโอนให้เลยที่คันนี้นะครับ ตามสภาพนะนะสภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับนะใครสนใจเบอร์ผมด้านล่าง ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด บีมเพชรยนต์นะฮะผู้การฝ่ายขายแล้วก็ช่องทางทางละแอดนะครับ เอส ไอ หก หก พี บี บี หก สองตัว บี สามตัวครับนะแคปรูปแล้วส่งรูปเข้ามานะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ